วันนี้พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาฝึกทำข้อสอบที่เป็นข้อสอบของตัว SHL ค่ะ ซึ่งเป็นข้อสอบที่ใช้ในการสอบของตัวเครือ ซี พี สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและรวมไปถึงสอบของตัว Management trainee ด้วย ไม่ว่าจะเป็นของโครงการเครือ ซี พี ซี พี เอฟ Makro Lotus หรือ เอ็ม เอ พี ก็ใช้ข้อสอบกลุ่มนี้ทุกคน ซึ่งเป็นข้อสอบ SHL SHL มี สาม หมวดด้วยกัน หนึ่ง คือ Numerical ค่ะ คือ Stat สอง ก็คือ Deductive ค่ะ คือหมวดที่จะต้องเรียงลำดับเชิงซ้อน สาม ก็คือหมวดที่เรียกว่า Inductive Test หรือเป็นรูปภาพหรือบางที่เรียกว่า Logical Test ในหมวดนี้พี่ลักษณ์พาทุกคนมาทำข้อสอบที่เป็น numerical test ค่ะ มาดูกันว่าทำยังไง เขาบอกว่าให้ตารางมาแล้วบอกว่าถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งขายหุ้น สองพันห้าร้อย หุ้นเนี่ยของบริษัท X ไป แล้วจะเอาเงินนั้นไปซื้อบริษัทแท้ Z เนี่ยจะได้เท่าใด ในเนี้ยเวลาเราดูเราต้องดูออกว่าตารางดูตรงไหน เพราะฉะนั้นตารางบริษัท X ก็คือราคาหุ้นอยู่ที่ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเอา เก้าสิบ ไปคูณ สองพันห้าร้อย จะได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ทุกคน หลังจากได้แล้วเอามาทำอะไรต่อ เอาเงินที่ได้ค่ะ ไปหารด้วยราคาของหุ้นจะได้จำนวนหุ้นออกมา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราแค่ต้องหยิบตัวเลขถูก เพราะว่าถ้าหารออกมาแล้วคือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน หารด้วย สิบจุดสาม จะเป็นค่าออกมาคือได้เท่ากับ สองหนึ่งแปดสี่ห้า ทุกคน ซึ่งมันคือข้อคอควายนั่นเอง ซึ่งข้อนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อสอบจะเห็นว่ามันไม่ยากเลย แต่ปัญหาของข้อสอบคือ หนึ่ง คือบีบรัดด้วยเวลา สอง ก็คือคนที่มาเห็นตารางนี้บางคนจะตกใจว่าตกลงฉันจะต้องหยิบตัวเลขไหนมา คุณต้องรู้ว่าจะหยิบตัวเลขไหนมา เพราะข้อสอบของ SHL ชอบหลอกตา จริงๆข้อสอบไม่ยากเลย บวกลบคูณหารหาโกรทค่ะ จะมีอยู่ลักษณะนี้ ใครจะฝึกทำข้อสอบเพิ่มเติมสามารถฝึกได้จากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ พี่ลักษณ์จะปักตะกร้า